ครูปาร์คได้แต้ม
ตำรวจอยู่เตะสโมสรตำรวจ
สองทีมพร้อมเริ่ม ศูนย์
ส่วนตัวชงไม่มีใครไม่รู้จักครับเจ้ามงคลวงศ์ซันนี่ตีนตุ๊กแก
ศูนย์
ส่วนฝั่งโน้นไทยได้ลีกจากศรีสะเกษฮะ เมื่อวานก็ล้มเจ้าทีมเจ้าไทยนะครับ
ครูปาร์คได้แต้ม ศูนย์
ที่หนึ่งในสาย
หนึ่ง
ลีกจากศรีสะเกษ เจิมลูกนี้โอ้โห
พี เค หนึ่งเท่า พี เค เฮาได้แต้ม
เอาละครับไปกันต่อครับ ลูกนี้ว่าไงโอ้ยนิดเดียว
พี เคเฮาได้แต้ม
ไปต่อครับลูกนี้เปิดสีราชนาวีว่าไงเตะเรียบร้อยสนับสนุนมาอีกห้าร้อยบาทนะครับต้องขอขอบคุณคุณป้า
ออกห้าหนึ่ง
ห่างไม่ห่างครับ ลูกนี้เสิร์ฟโอ้
พี เคเฮาได้แต้ม
ถือว่ากรออะไรเกิดขึ้นได้ครับที่พนาครับแห่งนี้
ออก สอง ครูปาร์คได้แต้มสามหก
โอ้เดี๋ยวจริงๆครับโอ้ลูกนี้ ของเรา เสิร์ฟลูกนี้ ลูกนี้รับสบายเจ้าซีไดรีเตะโอ้รัดบล็อกไป
เหลือพีเค สามแปด พี เคเฮาสิบสาม ครูปาร์คได้แต้มสิบสี่ พี เคเฮาได้แต้มสี่สิบเอ็ด พี เคเฮาได้ พี เคเฮา สิบสามห้า พี เคเฮาได้แต้มสิบสี่ห้า สิบสี่หก พี เค เฮาได้แต้ม เจ็ด สิบหก พี เค เฮาสิบเจ็ด เจ็ด สิบเจ็ด แปด พี เค เฮาได้แต้ม สิบแปด แปด พี เค แปด สิบเก้า ตี ครูปาได้แต้ม เก้า สิบเก้า สิบเก้า สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบ เหลือโดนตะข่าย พี เค เฮาได้แต้ม ศูนย์ ศูนย์ เสียครับเหยียบเส้นส่ง พี เค เฮาได้แต้ม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ครูปาได้แต้ม สาม หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า เสียเล่นลูกล้ำตะข่าย สอง หก เจ็ดสอง แปด สอง แปด สาม ครูปาได้แต้ม ครูปาได้แต้มเปลี่ยนส่ง ครูปาได้ เก้า เจ็ด สิบ เจ็ด ออก ครูปา แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง สิบสอง เก้า สิบสาม สิบ พีเคเฮาส์ได้แต้ม เปลี่ยนส่ง สิบเอ็ดสิบห้า พีเคเฮาส์ได้แต้มสิบหก สิบเอ็ด สิบห สิบสอง
ไฟฟ้าตัวชงนี่ซันนี่ที่นุกแกเปิดมาพุทธินาชง ลูกนี้คงคาไม่ผิดหวังครับเอาละครับทีมครู
ครูปาร์คได้แต้มหก สิบสาม
สิบหกสิบสามรอยต่อสามแต้ม แก๊ปสายฟ้าเซิร์ฟเปิดสบายเอาลูกนี้เอาทรงสวยยังได้อยู่เอาหนึ่งยังได้พุทธินาครับมาคงคาเก็บงานได้ไหมติดบล็อกชงให้สวยโอกาสของโอ้พีเคเฮาอยากได้ครับเพราะว่ามันเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยว่าไงลูกนี้โอ้เรียบร้อยหน่อยครับ
พีเค สามสิบแปด
สิบสามต่อสิบแปดชนะ หยุดว่าไงเปิดมาจี้เจ้าซีรานาวีไหวไหมต้องแก้ไขข้ามเอา ลูกนี้ว่าไงต้องชงให้พุทธินาถเอาล้นไปครับลูกนี้จังหวะเดียวยังเหนียวอยู่ว่าไงครบค่าโอ้ยเรียบร้อยนี้ได้เนี่ยโอ้โหมีลุ้นครับว่าไงโอ้ยพูดยังไม่ขาดคำครับพูดแต่ก็ต้องมาดู
ครูปาร์คได้แต้ม สิบแปด สิบห้า
ว่าไงแก้มสายฟ้าโอ้ยลูกแรกก็แผงลิ้นแล้วครับ
พีเคเฮาได้แต้มสิบห้า
สิบเก้าต่อสิบห้าว่าไงลูกที่สองของแก๊ปสายฟ้าเอาเปิดได้ครับลูกนี้สงสวยของข้าลูกนี้เอายังตีบล็อกสีราชวีเอาต้องแก้ไข โอ้ย
ครูปาร์คได้แต้มสิบเก้า
ครับถ้าครูปาร์คได้
สิบหก
จะพร้อมกัน ว่าไงเสิร์ฟโอ้ยดูเกมเสิร์ฟของชนายุทธสร้างไทยส่ง
สิบเจ็ด สิบเก้า
ว่าไงครับลูกนี้ เสิร์ฟนะโอ้ ไม่อยากจะเชื่อครับลูกนี้ครับเอานะครับ
สิบแปด สิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าว่าไงคงคายโยนชนายุทธเสิร์ฟไทยเลสีเกตโยนลูกนี้ว่าไงเอายังได้อยู่ ชงเอ้ยสวยว่าไงสีราชนาวีโอ้
ถูกปาได้แต้ม
เอาละครับ ไม่อยากจะเชื่อครับว่าไงครับ
เก้า เท่า
ลูกเสิร์ฟลูกสุดท้ายของชนายุทธสร้างไทยสง ว่าไงเสิร์ฟนะลูกนี้ครับยังไม่ได้ครับชงมาล้นแล้วครับโอ้ยว่าไงครับโอ้
เสีย ลงลูกหลังตาข่าย
เจ้าสีราชวีเล่นลูกหลังตาข่ายครับไป
ครูปาได้แต้ม สิบเก้า ยี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบครับ ว่าไงครับกฤษดาสังวังเสิร์ฟเอาเปิดได้อยู่พุทธินาชงหกห้าเตะ
ครูปาได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบเก้าเกม
เอาละครับไม่อยากจะเชื่อล้วนครับเซตที่สามโอ้ มันครับมัน โอ้ขนาดที่สามครับ
ศูนย์ ศูนย์
เริ่มต้นกันใหม่เซตตัดสินไม่มีอีกแล้ว คงค่าโอ้ยลูก
หนึ่งศูนย์
โยนแก๊ปสายฟ้าเสิร์ฟเอายังได้หลนมาว่าไงซันนี่จับหนึ่งสองส่งให้ซีราชนาวีเตะเรียบร้อยท้ายของ พี เค เฮา
สองศูนย์
จับหนักไปลูกนี้เสิร์ฟออกไปฮะนะ
ออก หนึ่งสอง
คงคายน เรียบร้อย
ครูปาร์คได้แต้ม
บีบหัวใจสุดๆครับคู่นี้ ว่าไงยอดเปิดได้ชง สีราชนาวีลูกนี้กดจมเหมือนกันนะสองต่อสามดูกันต่อเสิร์ฟมาเอาซันนี่จับยากหน่อยชงต้องแก้ไขไม่ไหวครับโอ้
ดี
สามต่อสาม เสิร์ฟลูกนี้พุทธินาถโอ้ไม่ไหวครับ
สี่ สาม ดี หก เจ็ดห้า พีเคเฮาได้แต้มแปดห้า ออกเก้า ห้า ออก หกเก้า ครูปาได้แต้ม พีเคเฮาได้ สิบ สิบเอ็ด เจ็ด พีเคเฮาสองเจ็ด ครูปาได้แต้มสิบสอง แปด พีเคเฮา ครูปาได้แต้ม พร้อม เก้า สิบสี่ ครูปาได้แต้ม สิบสี่ สิบ พีเคเฮาสิบห้า สิบ สิบเอ็ด สิบหก สิบเอ็ด สิบเจ็ด ครูปาร์คได้แต้ม สิบแปด สิบสอง สิบแปด สิบสาม ครูปาร์คได้แต้ม
ครับสิบห้าสิบแปด
สิบห้า สิบแปด
สรายุทธทางไทยส่งลูกนี้เสิร์ฟเอาท่านนี้เปิดได้ชงขมนิดหน่อยโอ้ย
พีเคเฮา
งานหนักมาอยู่ที่
สิบห้า สิบเก้า
อย่างเดียวครับถึงจะยื้อได้ครับว่าไงยังได้อยู่ พี เค เฮา ตีแล้วทีเรียบร้อยขึ้นแท่นแล้ว
พีเฮาได้แต้ม สิบห้า ยี่สิบ
ว่าไงลูกนี้เสิร์ฟโอ้
ปาร์คได้แต้ม
ย มาดูครับ
ยี่สิบ สิบหก
แก็บสายฟ้าให้คำตอบตั้ง เสิร์ฟลูกนี้เอาเปิดได้อยู่ชายุทธชงต้องแก้ไขโอ้ยไม่ไหวครับโอ
พีเคเฮาได้แต้ม้ยี่สิบเอ็ด สิบหก
เป็นแต้มของพี
เกมกีฬาเส้นหลังผลการแข่งขัน
เคเฮาไปครับ